สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ได้จากเพจสมุนไพรค่ะสำหรับใครที่ชอบในสูตรแบบสมุนไพรนะคะ สูตรแบบธรรมชาติก็ลองไปทำดูได้นะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือกระเทียมค่ะ ก็ให้เรากะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ก็แกะเปลือกออกนะคะสำหรับกระเทียมนะคะ เขาก็จะช่วยลดฝ้ากระจุดดำช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ ก็เข้าไปอ่านดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสรรพคุณใน Google ได้นะคะ ว่ากระเทียมเขามีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะค่ะ ก็ให้เรานำใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกปั่นก็นำไปตำให้ละเอียดเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้นมเปรี้ยวหรือว่านมรสจืดนะคะสำหรับนมเปรี้ยวหรือว่านมรสจืดเขาก็จะช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวเนียนนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดดำด้วยค่ะ ก็ให้เราใช้ครึ่งขวดนะคะ หรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมะนาวค่ะ ถ้าใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือใครที่มีวิตามินซีจะใช้เป็นวิตามินซีก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นมะขามเปียกก็ได้นะคะ ก็ให้เราใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปนะคะ ก็ให้เราใช้น้ำผึ้งค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องเติมลงไปนะคะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยลดการแสบของกระเทียมได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะ ช่วยในการอักเสบของผิวด้วยนะคะ ก็ให้เราใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่มีไม่ต้องเติมลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรานำไปปั่นจนละเอียดเลยค่ะ ใครที่ไม่สะดวกปั่นก็ให้ตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาผสมกับส่วนผสมค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่ใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ในช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อย จากนั้นก็ใช้สำลีหรือว่ากระดาษทิชชู่นะคะ ชุบลงไปในจุ่มลงไปในส่วนผสมนะคะ จากนั้นก็นำมาเช็ดบริเวณที่เราเป็นฝ้ากระจุดดำนะคะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ทาครีมบำรุงก่อนนอนได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนคนที่ผิวที่เป็นแผลนะคะ ไม่ว่าจะแผลที่เกิดจากสิวหรือว่าคนที่เป็นผิวที่บางนะคะ คนที่มีผิวที่บาง ก็ไม่แนะนำให้ใช้สูตรนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้แสบได้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรสมุนไพรนะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ เห็นผลช้าแต่ว่าเห็นผลแบบยั่งยืนนะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบในแนวแบบสมุนไพรนะคะ ก็ไปทดลองทำดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ